ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
ไปดูความคืบหน้าว่าตกลงแล้วเนี่ยหลังจากที่วันนี้ยอดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ในประเทศเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่พัน ราย บวกกับหลายจังหวัดภาคใต้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นแผนภูเก็ต Sandbox นั้นจะต้องเลื่อนหรือว่าล้มแผนหรือเปล่าคุณผู้ชมครับเลขาสมชนะฮะบอกว่าที่ประชุมวันนี้ยังไม่มีการทบทวนยังไม่ได้มีการบอกว่าจะล้มเลิกแผนเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวภูเก็ต Sandbox นะฮะหลังจากมีคลัสเตอร์ใหญ่ที่ยะลาผู้ติดเชื้อ สี่ร้อยสอง รายแล้วกระจายไปหลายจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ทั้งหมดทั้งมวลให้รอ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ก่อนหลังจากรองนายกสุพัฒนพงษ์ท่านลงพื้นที่และเดี๋ยวจะกลับมาคุยกันอีกครั้งส่วนความกังวลของบรรดาคุณหมอทั้งหลายที่อยากให้ศบคทบทวนแผนการเปิดประเทศเพราะตอนนี้สายพันธุ์ใหม่กำลังระบาดกันหนักแล้ววัคซีนก็ยังฉีดได้ไม่มากเท่าที่ควรเนี่ยตรงจุดนี้ท่านจะว่ายังไงลองฟังฮะ
ที่กระจายไป สิบเอ็ด จังหวัดในส่วนของยะลานี่เราจะต้องมีการวางมาตรการในส่วนของภาคใต้ยังไงเพิ่มไหมครับท่าน
ก็ปัจจุบันทางทั้งมหาดไทยสาธารณสุขก็ เพิ่มความเข้มข้นในมาตรการควบคุมแล้วนะครับ
ท่านรองค่ะทางทางทางฝ่ายแพทย์เองเขาอยากจะให้ทบทวนอยากให้ศบคทบทวนเรื่องของการเปิดประเทศ เพราะว่าตอนนี้การแพร่ระบาดของสายพันธุ์อินเดียสายพันธุ์แอฟริกาก็เริ่มจะเข้ามาแล้วยังยังดูเหมือนไม่ปลอดภัยอะค่ะ
ก็ปัจจุบันเราเพิ่มความเข้มข้นอยู่แล้วครับวันนี้ทาง เอ่อท่านเมื่อวานท่านนายกท่านก็ได้มีการ สั่งการเน้นย้ำทั้งมหาดไทยทั้งสาธารณสุขแล้ว
ก็ค่ะอย่างนี้เอ่ออย่างนี้เราต้องรอท่านรัฐท่านรองนายกไปยี่สิบห้าก่อนนะคะค่อยกลับมาทบทวนใหม่ค่ะหมายถึงกรณีภูเก็ต Sandbox อะค่ะวันนี้จะจะเลื่อนออกไปก่อน
ยังยัง
ยัง
ตอนนี้ยัง
ยืนยันว่ายังไม่มีการล้มแผนภูเก็ต Sandbox นะฮะเพราะตอนนี้ก็มีการเพิ่มความเข้มงวดในการป้องกันโควิด สิบเก้า อยู่แล้วในขณะที่กระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาวันนี้จะเสนอแผนและแนวทางที่จะเปิดประเทศรับนักท่องเที่ยวภูเก็ต Sandbox หนึ่ง กรกฎาคมนี้หลังจากนั้นจะทยอยเปิดพื้นที่บางส่วนที่สุราษฎร์เช่นเกาะดังๆอย่างสมุย
ครับ
พะงันเกาะเต่านะฮะ ในลักษณะของการท่องเที่ยวตามเส้นทางที่กำหนดไว้เฉพาะให้เดินทางไปได้
อืม
คือถ้าคุณจะไปในเกาะดังๆตามที่ผมบอกเมื่อกี้นี้ต้องไปในเส้นทางที่เขากำหนดออกนอกเส้นทางจะแวะไปที่จุดอื่นจังหวัดอื่นยังไม่ได้เดี๋ยวรอข้อสรุปอีกครั้งครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ